พบกับป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและสุขภาพอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอมาในช่วงเย็นๆ ก็จะลมแรงหน่อยนะคะ วันนี้ <laughs> ค่ะ ผมปลิวเลยนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาพูดเรื่องทำยังไงเราถึงจะเอาชนะความกลัวความหวาดวิตก หรือว่าความไม่สบายใจ อย่างเช่น ตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคโควิด-19 นะคะ ที่ระบาดใครๆก็กลัวใช่ไหมคะทำยังไงเราถึงจะรอดไปจากสถานการณ์นี้ได้ โดยที่ไม่เป็นทุกข์จนเกินไปนะคะ ลองมาฟังวิธีของป้าปอดูนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะเผื่อจะช่วยใครๆที่กำลังวิตกกังวลแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ สำหรับวิธีของป้าปอก็คือ เราจะต้องมีสตินะคะถ้าเรามีสติเราจะชนะทุกอย่างได้เราอย่าวิตกกังวลเกินไป เราอย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องนั้นจนไม่เป็นอันทำอะไรนะคะขอให้มีสติดึงสติของตัวเองกลับมา เพื่อจะเรียนรู้ว่า โรคอันนี้มันเป็นยังไงกันนะ มัน ติดต่อได้ยังไงนะมันทำให้คนตายได้ยังไงนะแล้วก็สถิติเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราเป็นยังไงบ้างสมมุติว่าเป็นเราตอนนี้ยังสบายดีแล้วลองมาคิดดูสิคะว่าโรคนี้ติดต่อกันทางไหนมันคืออะไรกันแน่นะแล้วตัวเราน่ะจะป้องกันได้ยังไงถ้าเราจะป้องกันได้เราก็ต้องรู้สาเหตุของมันก่อนใช่ไหมคะว่าโควิด -19 นี่มันติดต่อกันได้ยังไงมันก็จะติดต่อกันโดยผ่านละอองฝอยของ น้ำมูกน้ำลายเสมหะแบบนี้นะคะซึ่งคนที่จะติดต่อให้เราได้เขาก็ต้องไอจามรดเราแล้วเขาก็เป็นคนมีเชื้อแล้วเราไปสัมผัสอาจจะเป็นสัมผัสด้วยมือแล้วเรามาแปะจมูกแปะหน้าแปะตาซึ่งมันมีทางเข้านะคะถ้าเราป้องกันไม่ให้มีทางเข้ามันก็ติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ติดแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นที่เขาจะมีอาการป่วยเราก็แยกพื้นที่เขาไว้เลยซึ่งคนในชุมชนคนอื่นๆก็จะสบายใจสำหรับตัวเราที่ไม่ได้อยู่ใกล้เขาบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้เขาแล้วเรายังจะวิตกกังวลอีกเหรอคะจะกังวลไปถึงไหนลองหันกลับมาเป็นตัวของตัวเองดูนะคะ มีสตินะคะอย่างป้าปออยู่ในสายของวิชาชีพคน ทางสายสุขภาพอย่างพวกป้าปอนี่มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้มากกว่าคนข้างนอกอีกนะคะเพราะว่าทุกคนที่มาหาเราล้วนแต่ว่าสงสัยว่าตัวเองป่วยหรือเปล่าเป็นไข้หวัดก็มีมานะคะเพราะฉะนั้นเรานะมีโอกาสสัมผัสเชื้อเยอะแต่เราก็ป้องกันตัวเองนะคะพยายามที่จะมีสติเพราะเราต้องดูแลคนอื่นนะคะบางทีเราก็ยังถูกรังเกียจเวลาไปตลาดไปซื้อของเขาก็รู้สึกว่าอย่าไปใกล้นะพวกพยาบาลพวกนี้เขามีเชื้อโรคอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาก็อาจจะพูดจริงก็ได้แต่ว่า <laughs> ตัวเราเราก็ป้องกันอยู่นะคะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมมือแล้วก็แมสเราก็สวมอยู่ตลอดนะคะแต่ว่าโอกาสที่เราสัมผัสก็มีเยอะกว่าถ้าเราคิดมากแล้วก็มีสติไม่ดีเหมือนอย่างคนทั่วไปเราก็คงจะทำตรงจุดนี้ไม่ไหวนะคะก็ได้โปรดเห็นใจกลุ่มสายวิชาชีพทางด้านสาธารณสุขด้วยนะคะก็ไม่เพียงแต่พวกเรานะคะกลุ่มอื่นก็ช่วยกันดูแลอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นทางด้านในอำเภอผู้ว่าหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านต่างๆก็พยายามที่จะช่วยเหลือป้องกันนะคะให้มีสตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด -19 หรือเรื่องอื่นๆนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีสติเราก็จะเตลิดเตเลยแบบ ไม่รู้เลยว่าจะตั้งต้นจากไหนสับสนไปหมดนะคะก็พยายามอย่าให้ตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่าท่านกำลังวิตกกังวลอยู่ก็เรียกสติกลับคืนมานะคะให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันที่สุดนะคะสุดท้ายก็บอกว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดเราได้ป้องกันให้ดีที่สุดหรือยังนะคะถ้าเราได้ทำการป้องกันให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ แต่ถ้าว่ามันบังเอิญมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจำเป็นมันก็เหมือนอุบัติเหตุนะคะถ้าเราป้องกันไว้แล้วแต่บางทีไม่ใช่เราประมาทคนเดียวคนอื่นประมาทร่วมแบบนี้มันก็เกิด ปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมีสตินะคะมีสติสัมปชัญญะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดึงกลับมาไม่ไหวก็ลองใช้ธรรมะเข้าข่มดูนะคะซึ่งธรรมะก็ไม่ใช่วิธีเดียวที่จะดึงสติกลับมาได้ก็คือคนที่ชอบสายธรรมะก็ไปสายธรรมะส่วนคนที่ชอบอ่านชอบดูชอบพูดชอบคุยก็ตามสบายเลยนะคะทำยังไงก็ได้ให้คุณมีสติกลับคืนมา ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเองวิธีการที่เราจะดึงสติกลับคืนมาเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่าเป้าหมายคือเราต้องมีสติแล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ อันนี้นอกจากจะใช้กับการเจ็บป่วยใช้กับการต่อต้านโควิดในครั้งนี้เราก็ยังสามารถใช้กับชีวิตด้านอื่นๆได้ด้วยนะคะถ้ายังไงจะยืมไปใช้ป้าปอก็ไม่ว่าอะไรนะคะสามารถหยิบจับไปใช้ได้ชอบส่วนไหนหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็ขอแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ